สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สุทินโว เพื่อไทยแลนด์สไลด์แน่ ไม่หวั่นโดนปฏิวัติอีก เชื่ออุ๊งอิ๊งไม่ใช่เงื่อนไข คุณสุทินคลังแสง สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน วิปฝ่ายค้าน กล่าวถึงการจัดงานครอบครัวเพื่อไทยที่จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่า ถือว่ากระแสของพรรคเพื่อไทยบวกขึ้นเรื่อยๆ โอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะแลนสไลด์สสเกินครึ่งในการเลือกตั้งครั้งต่อไปมีมากขึ้น แต่ก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบบริบทต่างๆ เช่น กฎหมายลูก รวมถึงต้องประเมินแนวต้านและคู่แข่งของเราด้วย ว่าจะมาไม้ไหน แต่เราเชื่อว่ากระแสเพื่อไทยดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถามว่ากังวลหรือไม่ ว่าหากพรรคเพื่อไทยชนะแลนสไลด์อาจลงเอยด้วยการปฏิวัติอีกรอบ คุณสุทินกล่าวว่า จะเอาเหตุผลอะไรมาปฏิวัติ ทั้งนี้เรื่องของการปฏิวัติไม่เคยล้าสมัย คนไทยพูดเรื่องนี้อยู่ตลอด แต่ถามว่า ผู้มีอำนาจจะเอาเหตุผลอะไรมาปฏิวัติ คุณจะตอบคนทั้งโลกว่าอย่างไร เชื่อว่าครั้งนี้ผู้มีอำนาจไม่สามารถเต้าเรื่องมาปฏิวัติเพื่อยึดอำนาจได้อีกแล้ว เมื่อถามว่าการเข้ามาของนางสาวแพทองธารชินวัตร ประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วม และนวัตกรรม และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ในฐานะบุตรสาวคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีจะถูกใช้เป็นเงื่อนไข ได้หรือไม่นั้น คุณสุทินกล่าวว่า อาจจะรู้สึกไม่ชอบหรือหมั่นไส้ แต่ในทางกฎหมายหรือหลักสิทธิมนุษยชน คุณจะมาขัดขวางการเข้ามาทำหน้าที่ของนางสาวแพทองธารไม่ได้ และเชื่อว่านางสาวแพทองธารจะไม่ใช่เงื่อนไขสำคัญ หรือใช้เป็นเหตุผลในการยึดอำนาจ ความคืบหน้า ปมประเด็นว่าด้วยรัฐประหาร ผลสะเทือนเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เป็นความแตกต่างที่สามารถเข้าใจได้ ไม่ว่าจะมองจากด้านของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรหรือนายสกลธีภัททิยกุล ประการที่ 1 เพราะนายสกลธีภัททิยกุลเป็นบุตรของพลเอกวินัยภัททิยกุล ซึ่งเคยเป็นปลัดกระทรวงกลาโหม และเคยเป็นเลขาธิการคมช.ซึ่งมีบทบาทในการรัฐประหารในเดือนกันยายน 2549 ประการที่ 2 เพราะนายสกลธี ภัททิยกุลเคยร่วมอยู่ในมวลมหาประชาชน กปปส.ซึ่งมีบทบาทในการปูทางสร้างเงื่อนไข ให้กับการรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 เกิดขึ้น ประการที่ 3 เพราะภายหลังการรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 นายสกลธี ภัททิยกุลและเพื่อนจากพรรคประชาธิปัตย์ได้เข้าร่วมในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อันนำไปสู่การร่วมในการก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐ อันไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาได้เป็นรัฐมนตรี หากนายสกลธี ภัททิยกุลยังได้รับตำแหน่งเป็นรองผู้ว่ากรุงเทพ พื้นฐานความสัมพันธ์ทางการเมืองเช่นนี้ทำให้ท่าทีการตอบของนายสกลธี ภัททิยกุลออกมาก้ำๆกึ่งๆไม่เด็ดขาด เมื่อท่าทีของนายสกลธี ภัททิยกุลถูกรัดรึงไว้ด้วยความสัมพันธ์และผลประโยชน์ทางการเมืองจึงนำไปสู่การแยกจำแนกอย่างเด่นชัดในสองจุดยืนซึ่งแตกต่างกัน นายสกลธี ภัททิยกุลแบ่งรับแบ่งสู้ ขณะที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ปัดปฏิเสธรัฐประหารอย่างสิ้นเชิง ไม่เพียงปฏิเสธหากยังประณามการรัฐประหารอย่างถึงแก่น ท่าทีและการตอบคำถามของนายสกลธี ภัททิยกุลเมื่อปรากฏพร้อมกับนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร จึงนำไปสู่การแบ่งขั้ว ในทางความคิดและในทางการเมืองอย่างเด่นชัด ความเด่นชัดนี้จะมีผลหรือไม่ต่อการตัดสินใจของชาวกรุงเทพมหานครในการเลือกหรือไม่เลือก คำตอบจะเห็นอย่างเป็นรูปธรรมในวันที่ 22 พฤษภาคม ระยะเวลาก่อนถึงวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม จึงเป็นระยะเวลาอันทรงความหมายอย่างยิ่งในทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นการพูด ล้วนส่งผลสะเทือนทั้งสิ้น ทุกอย่างดำเนินไปอย่างสัมพันธ์กับรากฐาน และที่มาไม่ว่าจะมองผ่านนายสกลธี ภัททิยกุล ไม่ว่าจะมองผ่านนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรล้วนมิอาจหลบเลี่ยงได้ เป็นไปตามกฎแห่งกรรม เป็นไปตามหลักกรรมใดใครก่อ ความคืบหน้าล่าสุด เลวร้ายที่สุด อาจารย์ปริญญาอัด รัฐธรรมนูญปี 60 ชี้ ต้องตัดอำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรี อาจารย์ปริญญาอัด รัฐธรรมนูญปี 60 เลวร้ายที่สุด ชี้ ต้องยกเลิกมาตรา 272 ตัดอำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรีอย่างเร่งด่วนก่อนเลือกตั้ง ด้านจตุพร เชื่อมาตรา 272 แก้ยาก ไม่มีใครอยากลดอำนาจของตัวเอง ปลุกประชาชน กล้าลงดาบนักการเมือง เข้าคอกเผด็จการ เมื่อเวลา 16:30 น. 16 พฤษภาคม 2565 ที่ลานกิจกรรมใต้อาคารศิลาบาท มหาวิทยาลัยรามคำแหง เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย ได้จัดกิจกรรมรำลึก 30 ปีพฤษภาธมิฬ 2535 โดยมีทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันทยอยขึ้นเวทีกล่าวรำลึกเหตุการณ์ ก่อนจะมีการเสวนาในเรื่องของรัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชน โดยมีตำรวจจากสน.หัวหมากมาร่วมสังเกตการณ์ คุณปริญญา เทวานฤมิตร อาจารย์คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กล่าวตอนหนึ่ง ในการเสวนาว่า จากอดีตจนถึงปัจจุบันเรามีรัฐธรรมนูญมาแล้วหลายฉบับ แต่รัฐธรรมนูญปี 60 ถือว่ามีความเลวร้ายที่สุด เพราะให้อำนาจสวในการเลือกนายกได้ อีกทั้งยังมีการเขียนเอาไว้ให้มีการแก้ไขได้ยากที่สุด ทั้งนี้หากย้อนไปในการทำประชามติรัฐธรรมนูญปี 60 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวว่าจะไม่มีการสืบทอดอำนาจ ขอให้การรับร่างรัฐธรรมนูญไปก่อน แต่ตอนนี้น่ะเหลือเพียง 3 เดือนก็จะอยู่ในตำแหน่งครบ 8 ปี คุณปริญญากล่าวต่ออีกว่าจะเห็นว่าการสรุปบทเรียนของฝ่ายเผด็จการ จะแตกต่างจากฝ่ายประชาธิปไตยโดยรัฐธรรมนูญปี 2534 นายมีชัย ฤชุพันธ์ ประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญถูกแก้ไขไปหลายมาตราดังนั้น พอมาเป็นฉบับปัจจุบันปี 60 จึงยกร่างเอาไว้ให้แก้ไขได้ยากจนแทบจะไม่สามารถแก้ไขได้เลย เพราะ การจะแก้ไขจะต้องใช้เสียงของสว 1 ใน 3 ซึ่งถ้าเป็นสวที่มาจากการเลือกตั้งจริงๆคงไม่ใช่เรื่องยาก แต่นี่เป็นสวที่มาจากการลากตั้งคสช.ไม่ไฟเขียวก็ไม่สามารถแก้ได้ จากนี้สิ่งที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนก่อนที่จะมีการเลือกตั้งคือการแก้ไขมาตรา 272 ตัดอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรี ส่วนการจะแก้ไขตรงไหนนั้น ผมคิดว่าร่างใหม่ดีกว่า เชื่อว่าโอกาสจะเปิดอีกครั้งเมื่อสวชุดนี้หมดอำนาจใน 2 ปีข้างหน้า ก็ร่างใหม่ทั้งฉบับและขอให้เป็นฉบับสุดท้าย โดยฝ่ายประชาธิปไตยจะต้องสรุปบทเรียน โดยคิดแบบฝ่ายเผด็จการคือ ยกร่างอย่างไรเพื่อไม่ให้มีการฉีกรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นอีก ทั้งนี้เผด็จการจะปกครองเราไม่ได้หากเราปกครองตัวเองเป็น ซึ่งผมเชื่อว่าประชาธิปไตยกลับมาแน่ เพราะประชาชนมีความตื่นตัวแม้วันนี้ทุกอย่างจะถอยหลังไปมาก ความคืบหน้าล่าสุด เปิดผลวิจัย มหาวิทยาลัยรังสิต คนกรุงเทพ 93% ยี้ รัฐประหารทุกเพศทุกวัย อาชีพไม่เว้น แม้แต่ข้าราชการ 15 พฤษภาคม รองศาสตราจารย์ดร.ธำรงศักดิ์ เพชรเลิศอนันต์ คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต เปิดเผยผลจากข้อมูลงานวิจัยของนายภานุพัฒน์ เหลือพร้อม นางสาวพิมณัชยา โรจนะโยธิน และนางสาวธรดา ศิระปวเลศ นักศึกษาปริญญาโท คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต เรื่องทัศนคติของประชาชนต่อการเลือกตั้งท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2565 เจาะลึกเขตดอนเมือง เขตพระนคร และเขตจอมทองตามลำดับ ซึ่งเก็บแบบสอบถาม ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไป เขตละ 400 คน รวม 1,200 ตัวอย่าง ระหว่างวันที่ 16 เมษายน ถึง 8 พฤษภาคม 2565 โดยมีคำถามที่เกี่ยวข้องกับประเด็นการรัฐประหาร 2557 รองศาสตราจารย์ดร.ธำรงศักดิ์สรุปผลเบื้องต้นจากการวิจัยเจาะลึก 3 เขตของกรุงเทพมหานครสามารถกล่าวสรุปเชิงภาพรวมได้ดังนี้ 1. คนกรุงเทพไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารคสช. 2557 อย่างชัดเจนถึง 93% เห็นด้วยกับรัฐประหารเพียง 2.7% ไม่มีความเห็น 52 คน 4.3% 2. คนกรุงเทพไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารคสช. 2557 ทั้งหญิงทั้งชาย เพศทางเลือก ทุกช่วงอายุ ทุกอาชีพ แม้แต่ข้าราชการพนักงานของรัฐ และทุกกลุ่มรายได้ รายละเอียดเพิ่มเติมมีดังนี้ ด้านเพศนั้น ชายสำรวจ 554 คน คิดเป็น 46.2% หญิง 618 คน คิดเป็น 51.5% เพศทางเลือก 28 คน คิดเป็น 2.3%